สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปปลูกป่าชายเลนที่ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามกันนะคะ ซึ่งนอกจากเราจะไปปลูกป่ากันเนี่ย ทางศูนย์อนุรักษ์ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมายให้เราทำนะคะ เช่น การให้อาหารลิง หรือว่าการเก็บขยะในน้ำ และวิวของป่าชายเลนก็สวยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้เยอะแยะเลย ทางพวกเราก็ถ่ายกันมาเยอะมากๆ ไปดูในคลิปกันได้เลยค่ะ พวกเราเริ่มเดินทางกันตั้งแต่6โมงครึ่งนะคะ แต่ก่อนที่จะเดินทางต่อนะคะ พวกเราเนี่ยขอเล่าเกี่ยวกับป่าชายเลนกันนิดหน่อยดีกว่า ป่าชายเลนเนี่ยเป็นสังคมพืชที่พบอยู่ทั่วไปแถวพื้นที่ชายฝั่งทะเลบริเวณปากอ่าว ลำคลองหรือว่าทะเลสาบ แล้วก็รอบๆเกาะต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำทะเลเนี่ยท่วมถึง หรือว่าเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าเป็นบริเวณพื้นที่น้ำกร่อย ทั้งในแถบโซนร้อนและพื้นที่บางส่วนของกึ่งโซนร้อนนะคะ ป่าชายเลนเนี่ยมีความสำคัญมากมายและก็ทรงคุณค่าอย่างมาก ให้ทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างมากมายนับไม่ถ้วน มีส่วนประกอบทางธรรมชาติอย่างมหาศาล ดังนั้นการปลูกป่าชายเลนเนี่ยจะมีแต่ทรัพยากรที่ทรงคุณค่ามากมายนับไม่ถ้วน จึงไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใดทำไมถึงมีการรณรงค์ปลูกป่าชายเลน หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าป่าโกงกางบ่อยครั้ง โดยพวกเราไปกันทั้งหมด 5 คนนะคะ ก่อนวันที่เราจะเดินทางเนี่ย เราจะต้องไปจองผ่านช่องทาง Facebook เพจศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนแอนด์ผู้ใหญ่ชงโฮมสเตย์รีสอร์ทหรือเบอร์โทร 062-265-5356 ไม่ทันใดพวกเราก็มาถึงจังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะคะ
Yes, sir.
พวกเราเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐม ซึ่งใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆถึง 2 ชั่วโมงก็สามารถมาปลูกป่าชายเลนกันได้แล้วค่ะ มาพักดูบรรยากาศการเดินทางกันดีกว่าค่ะ และแล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงที่ศูนย์อนุรักษ์กันในที่สุดค่ะ หลังจากที่เรามาถึงนะคะ จะมีพี่ๆเนี่ยเข้ามาต้อนรับเรา แล้วก็ให้เรานะคะ บอกเขาว่าเราได้ทำการจองเอาไว้นะคะ เมื่อคุยกันเรียบร้อยแล้วพี่ๆเนี่ยจะให้เรามาเปลี่ยนชุดที่เตรียมมา และให้ใส่เสื้อชูชีพเพื่อรอลงเรือค่ะ ซึ่งศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนเป็นที่ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในเรื่องกิจกรรมปลูกป่าชายเลน ไปชมและสัมผัสชีวิตการทำประมงแบบพื้นบ้าน ไปเรียนรู้และอยู่กันแบบโฮมสเตย์ กิจกรรมปลูกป่าชายเลนบ้านคลองโคนได้ริเริ่มขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2534 โดยนายไพบูลย์รัตนพงษ์ธระ หรือผู้ใหญ่ชงร่วมกับชาวชุมชนตำบลคลองโคน ได้ร่วมกันปลูกป่าชายเลนในพื้นที่ตำบลคลองโคน หลังจากป่าชายเลนถูกบุกรุกและทำลายอย่างหนัก บรรยากาศของที่นี่ดีมากเลยค่ะ ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นและเป็นกันเอง คลองก็สวยมากๆเช่นกัน ระหว่างที่นั่งรอเรือมาก็จะมีคนมาคอยให้ความรู้เบื้องต้นซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเรือก็มาถึงแล้วค่ะ ไปปลูกป่ากันเลย
กลัวดิจะรออะไรอ่ะ ไม่รออะไรอ่ะ
โชคดีที่วันนี้อากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ระหว่างทางที่เรานั่งเรือเนี่ยวิวสวยมากๆ แถมยังมีความร่มรื่นให้ความรู้สึกผ่อนคลาย พวกเราก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆเนี่ยมาฝากทุกคนกันค่ะ นั่งเรือมาสักพักนะคะ ก็จะเข้ามาในบริเวณที่เขาปลูกป่ากัน จะสังเกตได้ว่ามีต้นไม้เล็กๆเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย และแถมยังมีน้องลิงน่ารักน่ารักอยู่หลายตัวเลยค่ะ น้องลิงที่นี่น่ารักมากๆเลย แต่ก็ยังซนมากๆด้วย ทางพี่ๆเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนมันฝรั่งเนี่ยไว้โยนให้น้องลิงเนี่ยกินกัน แล้วก็ยังไม่ลืมที่จะถ่ายรูปน้องลิงให้ทุกคนดูกันด้วยนะคะ
ไปเลย
สงสัยน้องลิงจะหิวมากๆแน่เลย
โยนให้ไปเลยครับอย่าไปห่วงเขาห่วงเขาเดี๋ยว
หลังจากนั้นพี่ๆก็จะให้พวกเราลงไปปลูกป่ากันค่ะ รูปสวยๆตอนปลูกป่าค่ะ โดยพี่ๆอ่ะเขาก็จะเตรียมต้นไม้ให้พวกเราลงไปปลูกกัน
หันหน้าไปทางกล้องเลย
ซึ่งวิธีการปลูกไม่ยากเลย
ต้นไม้กันแล้วหันหน้า
แค่ปักต้นอ่อนลงไปแค่นั้นค่ะ แต่ที่ยากเนี่ยคือการจะเดินยังไงให้ไม่ลื่น
แค่นั้นครับแล้วไป มันจะโตได้ยังไง เขาจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ
กิจกรรมต่อไปนะคะ พี่ๆเนี่ยจะพาเรานั่งเรือไปเล่นสกีกระดานกันค่ะ แต่ว่าจะต้องรอคิวนะคะ เพราะว่ามันสามารถเล่นได้แค่ทีละคนเท่านั้น ในระหว่างที่รอเนี่ยเพื่อนๆที่เจอขวดน้ำหรือว่าพวกเศษขยะที่มันไม่ควรอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยก็สามารถเก็บมาทิ้งได้นะคะ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหรือว่าอยากได้บรรยากาศชิลๆนั่งเรือชิลๆแล้วได้ทำความดีปลูกป่าไปด้วยนะคะ ก็ที่นี่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเรากำลังจะมา ล้างตัวนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ใกล้จะหมดวันนี้แล้วอ่ะน่าเสียดายมากๆเลยอยากจะอยู่ต่อนานๆ ห้องน้ำเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ นี่สะอาดมากๆ
เฮ้ยใครปิดไฟวะ ขอโทษ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาปลูกป่าชายเลนกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ทำได้ง่ายมากๆ สามารถช่วยชีวิตสิ่งต่างๆ ได้เยอะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมมาถึงณตรงนี้ บ๊ายบายค่ะ